คุ้นฝีมือกันดี ซุปเปอร์เล็กชำแหละศึก อิเลียส vs นาบิน คู่เอก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก ซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กมวยไทย แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ ออกโรงวิเคราะห์คู่มวยนัดสำคัญระหว่าง อิเลียส เอนนาฮาชิ กำปั้นตัวแทนเนเธอร์แลนด์ โมร็อกโก เจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับสองของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ พบกับนาบินอานาน แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทสัญชาติไทย แอลจีเรียที่ข้ามสายมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทครั้งแรกใน ONE ในคู่เอกของศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ไปยัง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กย.นี้เริ่มคู่แรก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับซุปเปอร์เล็กเคยผ่านการประชันฝีมือกับทั้งสองยอดฝีมือมาก่อนโดยเริ่มจากการพ่ายคะแนนเอกฉันท์อีเลียสในศึกชิงเข็มขัด ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทที่อีเลียสถือครองในเวลานั้นในศึก ONE Fist of Fury เมื่อเดือนกะพอหกสิบสี่ก่อนจะโคจรมาพบกับนาบินในกติกามวยไทยอีกสองครั้งและผลัดกันแพ้ชนะไปคนละหนึ่งครั้งก่อนที่อีเลียสและนาบินจะขึ้นสังเวียนซัดกันในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ล่าสุดซุปเปอร์เล็กในฐานะที่เคยประชันฝีมือกับทั้งสองคนได้ออกมาให้ความเห็นถึงมวยคู่นี้โดยชี้ชัดว่าแม้อีเลียสจะได้เปรียบเรื่องประสบการณ์แต่ไม่สามารถประมาทนาบินซึ่งฟอร์มกำลังจัดจ้านได้เป็นอันขาดหากไม่อยากน้ำตาตกในอีเลียสเป็นมวยฝีมือที่ออกหมัดได้ดีและมี footwork ที่ค่อนข้างไวส่วนนาบินเป็นมวยที่มีข้อได้เปรียบเรื่องส่วนสูงและช่วงชกทำให้สู้ด้วยยากมากและที่สำคัญเขากำลังมีความมั่นใจสูงทำให้ชั่วโมงนี้ผมมองว่านาบินเป็นนักชกที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งของรุ่นแบนตัมเวทถึงอีเลียสจะบอกว่าตอนซ้อมมีแต่คู่ลงนวมตัวสูงๆแต่ไม่ได้หมายความว่าพอขึ้นไปบนเวทีแล้วจะทำได้เหมือนที่ซ้อมมาเพราะจากประสบการณ์ผมนาบินเป็นมวยที่ชกด้วยยากมากซึ่งไฟนี้อีเลียสไม่สามารถประมาทได้เลยแม้จะมีประสบการณ์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งมากกว่าก็ตามส่วนรูปเกมผมคิดว่าออกมาสนุกแน่แต่ใครจะชนะขอไม่ฟันธงให้ไปรอดูบนเวทีดีกว่าครับส่วนซุปเปอร์เล็กเองกำลังอยู่ในช่วงเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมให้ถึงขีดสุดก่อนจะขึ้นสังเวียนประชันพลังแข่งกับยูกิโยซะจอมเตะชาวญี่ปุ่นในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทในศึกใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พยหกสิบแปด ณ สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นสำหรับศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก บัตรจำหน่ายหมดแล้วโดยแฟนกีฬาชาวไทยสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง watch วัน dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศ เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีขณะที่ศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แฟนกีฬาสามารถซื้อบัตรเข้าชมในสนามผ่านทาง วัน dot com สแลช วัน หนึ่งเจ็ดสาม และติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่เว็บไซต์ วัน dot com รวมถึงโซเชียลมีเดียของ ONE ประเทศไทยได้แก่ Facebook ONE Championship Thailand Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช และ TikTok โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช